สวัสดีครับ คุณกำลังฟังรายการสุขภาพดีไม่มีขายพอดแคสต์ โดยกองส่งเสริมความรอบรู้และสื่อสารสุขภาพ กรมอนามัย กรมอนามัยเผยวิธีลดอ้วน ช่วงเด็กปิดเทอม คุมเข้ม อาหาร ปรับพฤติกรรมสุขภาพครับ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของเด็กๆ วัยเรียนวัยรุ่น มีเวลาว่างอยู่บ้านมากขึ้น ส่งผลให้พฤติกรรมส่วนใหญ่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นนอนดึกขึ้น ตื่นสายขึ้น ทำให้เกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะใช้เวลาไปกับการเล่นเกม เล่นโทรศัพท์ ไม่กินอาหารมื้อเช้า เลือกแต่กินขนม นัดน้ำน้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ และขยับร่างกายน้อยลง ส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาก ครับท่านผู้ฟัง เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย จากข้อมูลภาวะโภชนาการของกระทรวงสาธารณสุข พบว่าเด็กไทยหนึ่งในสามของอาเซียน โดยเฉพาะช่วงอายุ หกถึงสิบแปด ปี มีภาวะน้ำหนักเกิน และเริ่มอ้วนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แถมยังมีแรงจูงใจจากสื่อโฆษณาต่างๆ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้อยากกิน และสามในสี่ของเด็กไทยไม่เห็นคำเตือนในโฆษณาอาหารและเครื่องดื่มเลย เพราะฉะนั้นในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนแบบนี้ ผู้ปกครองควรใส่ใจในการดูแลสุขภาพของเด็กๆเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการกิน ควรกินให้ถูกหลักโภชนาการ ในปริมาณเหมาะสมกับวัย ครบห้าหมู่ เสริมหลัก สองหนึ่งหนึ่ง คือผักสองส่วน เนื้อสัตว์หนึ่งส่วน ข้าวหรือแป้งก็ได้หนึ่งส่วนต่อหนึ่งมื้อนะครับ เพื่อความครบถ้วนของสารอาหาร อาจจะเสริมด้วยการชวนเด็กๆ ทำอาหารด้วยกัน เพื่อเป็นการฝึกสอดแทรกการรับประทานลดหวานมันเค็ม ลดการปรุงที่มากเกินไป ให้ติดเป็นนิสัย รวมถึงแนะนำให้เด็กๆ หลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์แปรรูป อาหารสำเร็จรูป อาหารแช่แข็ง และมันเตรียม นมรสจืด และผลไม้ที่เด็กๆชอบติดไว้ในตู้เย็นด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ควรส่งเสริมให้เด็กๆ ออกกำลังกายอย่างน้อย หกสิบ นาทีต่อวัน หรือทำสะสมต่อเนื่อง สิบ นาทีขึ้นไปเป็นประจำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิก วิ่ง ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก เตะบอล เล่นบาสเกตบอล เพื่อเป็นการให้มีสุขภาพที่ดี และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ก็ต้องทำด้วยตนเองนะครับ ร้านร้านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการสุขภาพดีไม่มีขายพอดแคสต์ หากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์เข้ามาได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ